ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่แล้ว นายมุกตากีละ หัวหน้าพรรคประชาธรรม เป็นหนึ่งในผู้สมัครของพรรคในจังหวัดนราธิวาส นายมุกตาเคยทำงานการเมืองร่วมกับกลุ่มวาดะที่มีนายวันนอมัทา อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นแกนนำและเป็นปัญญาชนมุสลิม ที่เป็นที่รู้จักกันในพื้นที่อย่างกว้างขวาง ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิต เมื่อคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ใหญ่บ้านลูโบกายะอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาส ได้เล่าถึงคืนที่นายมุกตาถูกยิงว่า กำลังทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และถือเป็นความประสงค์ของอัลเลาะห์ ที่คนร้ายถูกยิงเสียชีวิต ทำให้ชาวบ้าน มีความเข้าใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าไม่ใช่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ อย่างที่เกิดความเข้าใจผิดในช่วงแรก
เจ้าหน้าที่ยิงมักตาเจ้าหน้าที่ยิงมักตาตอนนั้นเขาประกาศอย่างนั้นพอทาง ตำรวจมาอำเภอก็มาก็มาดูศพก็ ว่าเป็นคนร้ายจริงๆที่มายิงมักตา
ที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่สี่เชื่อว่าการต่อสู้ในแนวทางสันติของนายมุกตา ได้ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของขบวนการแบ่งแยกดินแดน และเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ขบวนการส่งคนมาลอบสังหารนายมุกตา เพื่อป้ายความผิด ให้เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้าวันนั้น RKK ที่มายิงไม่เสียชีวิตนะไม่ตายอยู่ตรงนั้นนะครับยึดศพไม่ได้นะครับ เป้าหมายที่ผมวิเคราะห์เลยว่า วันรุ่งขึ้นหรือคืนนั้นแหละครับ คืนนั้นแหละครับ จะต้องมีการเดินขบวนอย่างน้อยเนี่ยหลายร้อยคนแล้วครับเดินขบวนไปที่อำเภอเพื่อจะให้ทหารพรานออกจากพื้นที่ และในวันรุ่งขึ้นจะขยายตัวไปเรื่อยๆ และขณะเดียวกันเนี่ย สมาชิกหรือหัวคะแนนและคะแนนเสียงของ พรรคประชาธรรมนะครับ จะเป็นเครื่องมือช่วยกับขบวนการที่ขับไล่ทหารพรานออกพื้นที่
ผู้ประสานงานพรรคประชาธรรมยอมรับกับไทย พี บี เอส ว่า
ที่หลอกประชาชน
ทางพรรคได้เตรียมแห่ศพในวันรุ่งขึ้น
มองมองลักษณะ
หลังนายมุกตาถูกสังหาร แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเวลาต่อมา ทำให้ต้องเลิกล้มแผนดังกล่าว และยังยอมรับว่า ชาวบ้านในจังหวัดนราธิวาส แปลกใจอย่างมาก เมื่อรับทราบว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้น เป็นการกระทำของคนในขบวนการแบ่งแยกดินแดน
ถ้าคนที่ทำ ไม่ถูกฆ่านี่พวกเราจะตั้งประเด็นอีกหลายอย่างโดยเฉพาะ จากเจ้าหน้าที่นี่เราต้องคิดว่าเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่แน่นอน เพราะฉะนั้นบทสรุปตรงนี้นี่ทำให้พวกเราต้องคิดแล้วก็ทบทวน แล้วก็ต้อง ทำความเข้าใจให้กับคนในสามจังหวัดอีกมาก อีกมากแล้วก็มากอย่างมากที่สุด
ในวันอังคารหน้า จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธรรมที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อเลือกหัวหน้าพรรค มาทำงานการเมืองในพื้นที่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ไทย พี บี เอส รายงาน